มาดูในส่วนของมหากาพย์ตึกนักศึกษาภูเก็ตนะคะที่ผู้รับเหมาได้ทิ้งงานปล่อยร้างมากว่า สิบ ปีค่ะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ในการสอดส่องโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์สหวิทยาการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตร่วมกับคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคลผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่สอดส่องโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์สหวิทยาการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตร่วมกับคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ตหลังลงพื้นที่พบว่าโครงการก่อสร้างดังกล่าวได้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในงบประมาณ สองร้อย ล้านบาทโดยบริษัทสหโยธาสถาปัตย์จำกัดและได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อมาได้รับงบประมาณในการก่อสร้างงานสถาปัตยกรรมงานตกแต่งภายในงานระบบไฟฟ้างานครุภัณฑ์จำนวน สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดแสนสามหมื่น บาทโดยบริษัทฟอลคอนจำกัดและดำเนินงานไปแล้วกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากผู้รับเหมาดำเนินการล่าช้าและขาดสภาพคล่องทางการเงินและแรงงานจึงได้บอกเลิกสัญญาไปต่อมาได้มีการดำเนินการจ้างบริษัทหาดใหญ่นันทกรก่อสร้างจำกัดในวงเงินกว่า หกสิบสอง ล้านบาทแต่ต้องบอกเลิกสัญญาไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากบริษัทดังกล่าวเพิกเฉยในการเข้าดำเนินการก่อสร้าง
ปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงของการดำเนินการก่อสร้างนะครับ ซึ่งในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาได้ดำเนินการจ้างกิจกรรมร่วมค้ากิจการร่วมค้าเซซิเข้ามาดำเนินการก่อสร้างในงบประมาณ หก หกสิบเอ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นสองพันสองร้อย บาท ดำเนินการไปแล้ว หกสิบแปด วันจากระยะสัญญา สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง วัน ทางนี้คาดว่าจากปัญหาด้านแรงงานตั้งแต่เริ่มงานจนถึงปัจจุบันปริมาณแรงงานไม่เพียงพอและไม่เหมาะสม เกรงจะกระทบกับระยะเวลาการส่งมอบงานงวดที่จะถึงนะครับ ทางคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ จึงได้มีการประชุมติดตามงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้สามารถดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามสัญญาต่อไปครับ